สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง LEGO Bike Channel อีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้นะฮะเราจะมารีวิวหรือว่ามานำเสนอเจ้าล้อ ตัวใหม่ของเราเป็นปี สองพันยี่สิบสาม จริงๆเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลย กับเจ้ารุ่น Nova เซเว่น Curve นะครับ อ่าเป็น เทคโนโลยีใหม่แทบจะทั้งหมดเลยดีกว่ากับกับเจ้าล้อรุ่นนี้นะครับ มาถึงเจ้าตัวขอบล้อก่อนเลยดีกว่า ตัวขอบล้อนะครับดีไซน์นะครับดีไซน์ เป็น curve อย่างที่ทุกคนเห็นนะจะตามชื่อรุ่นเลยนะครับ ตามชื่อรุ่นก็จะเป็น Nova เซเว่น Curve แรงบันดาลใจเจ้าตัวนี้มาจากกังหันลมนะครับ บางคนเอ๊ะกังหันลมก็จะเป็นใบตรงๆใช่ไหมใบตรงๆคราวนี้ มันมีการพัฒนาครับของใบกังหันลมเนี่ย เป็น curve อย่างนี้แหละครับ แต่เป็นเป็นเส้นตรงนะแต่ว่าตัวตรงใบอ่ะเป็นจะเป็น curve นะครับ เป็น curve ในที่นี้อ่ะ ช่วยในหลาย ๆ ด้านนะครับหนึ่งลดแรงเสียดทานนะครับ เวลาปะทะกับลม แล้วก็ เขาเรียกว่าไงลดเสียงในการปะทะกับลมอีก ถ้าเราไปยืนอยู่ใกล้ๆกังหันลมหรือพัดลมก็ได้พัดลมที่เป็นใบตรงๆนะครับ จะมีเสียงดังมากกว่าปกตินะครับ เพราะว่าในการแหวกอากาศหรือการอะไรเนี้ยจะมีแรงปะทะมากกว่าแบบ curve ซึ่งในล้อตัวนี้นะครับขอบล้อมีความสวยงามมากนะครับ โชว์ลายผ้าคาร์บอนด้วยนะครับ ผ้าคาร์บอนเนี่ยเท่าที่ผมดูนะครับ ก็รอยต่อเนี่ยแทบจะไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยดีกว่าครับ ในล้อตัวนี้นะครับเจ้า Nova เซเว่น Curve เนี่ย ในดีไซน์ที่เราแจ้งไปนะครับว่าเราทำแรงบันดาลใจมาจากกังหันลมที่เปลี่ยนแปลงใบเป็นแบบ curve อย่างเงี้ยหนึ่งลดแรงเสียดทาน แล้วก็สอง ลดแรงปะทะจากลมด้านข้าง สามก็เพิ่มการไหลลื่นของล้อได้มากขึ้นอีก เพราะว่าลดแรงเสียดทานไปแล้ว การไหลลื่นต้องเพิ่มมากขึ้นแน่นอน นะครับล้อขอบล้อตัวนี้นะครับยังผ่านมาตรฐาน ยู ซี ไอ นะครับก็คือล้อตัวนี้สามารถใช้แข่งขันได้เลย ตัว ยู ซี ไอ ของเราเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะเอาสติกเกอร์มาติดธรรมดานะครับ อันนี้เราสกรีนติดไปกับตัวล้อเลย แล้วก็ไล่เข้ามาจากด้านนอกแล้วนะครับ เข้ามาด้านใน ด้านในนะครับก็จะเป็นซี่ลวด บางทีเราอาจเอ๊ะมองเห็นตาเปล่าซี่ลวดอาจจะเป็นซี่ลวดกลมหรือเปล่าไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นซี่ลวด aero นะครับของค่าย Pillar นะครับจากทางไต้หวันเนี่ยหนึ่งสี่ศูนย์ Ultra Light นะครับเป็นซี่ลวดแบบหัวโตท้ายโตนะครับหัวโตท้ายโตในที่นี้มีข้อดียังไงมีข้อดีแน่นอนนะครับหนึ่งรับแรงตึงแรงดึงได้มากกว่าปกตินะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะไม่ aero นะครับตัวนี้หัวโตท้ายโตแต่ว่าตรงกลางเนี่ยเรารีดให้มีความแบน แต่ว่าในซี่ลวดตัวนี้ ก็ยังเป็น curve อยู่นะครับยังไม่ไม่ใช่ curve เป็นเป็นคลื่นนะเขาเรียกว่าเป็นโค้งไม่ใช่แบบว่า
แหลม
อ่าไม่ใช่แหลมหรือว่าตัดเป็นเหลี่ยมๆนะครับ อันนี้จะ ทำให้ smooth มือปกติเราลูดมือที่ซี่ลวดนะก็จะรู้สึกว่าคมถ้าเป็น aero สมัยก่อนนะครับแต่เนี้ย ไม่มีความคมอยู่เลย แล้วก็เข้ามาถึงตัวด้านในอีก ตัวด้านในนะครับจะมาเป็นเรื่องดุมและเรื่องดุมนะครับ เรื่องดุมดีไซน์ดุมนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยตามที่เราเห็นเดี๋ยวจะ insert ภาพให้ดูเนาะ แล้วก็ วัสดุของดุมนะครับทำมาจากอลูมิเนียมนะครับ เกรดสูงขึ้นด้วยขึ้นรูปด้วยโมนะครับ เป็นชิ้นเดียว แล้วก็ทำการ ซี เอ็น ซี ทำให้ตัวตัวดุมตัวนี้มีน้ำหนักที่เบามากๆนะครับ มาควบคู่กับลูกปืนแบริ่งแบบเซรามิกนะครับ ซึ่งแบบเซรามิกเนี่ยทั่วไปเราก็จะเห็นแล้วว่ามีความลื่นอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัว ที่เราบอกว่าพิเศษกว่าตัวอื่นตัวลูกปืนตัวนี้ครับ ลูกปืนตัวนี้จะข้างในปกติจะมีลูกปืนกับรีเทนเนอร์ที่เอาไว้เรียงลูกปืนนะครับอยู่ในตลับแบริ่ง ตัวนี้เราใช้เป็นรีเทนเนอร์แบบสแตนเลสนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานด้วย แล้วก็ป้องกันลูกปืนคลอนในระยะ เอ่อเขาเรียกว่ายืดอายุการคลอนของลูกปืนได้ดีมากกว่าเดิมไหลลื่นมากกว่าเดิมแน่นอนเพราะเป็นลูกปืนเซรามิกด้วย แล้วก็มาถึงเจ้าตัวดุมนะครับ ตัวดุมตัวนี้นะครับเป็นดุม แบบหกคลิกนะครับ ก็คือเพิ่มคลิกมาให้เลย แล้วก็เป็นดีไซน์คลิกแบบใหม่ ก็คือเอ่อเราจะทำให้ตัวคลิกเนี่ยมีมากขึ้น แล้วก็ มีความละเอียดขึ้น ซึ่งทำให้การต่อรอบการปั่นเนี่ย เราไม่ต้องเติมเยอะถึงเติมเราไม่ต้องควานหารอบขาเรานะครับ เราจะเจอ เร็วมากคือปุ๊บปั่นคือติดเลยติดเท้ามาก เป็นการปั่นที่ติดเท้ามากคือเติมได้เร็วมากนะครับ แล้วก็โม่ตัวนี้นะครับยังรองรับได้ถึง สิบสอง speed ด้วย น้ำหนักตัวนี้ หนึ่ง คู่นะครับ หน้าหลังจะอยู่ที่โดยประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นิดๆบวกลบ ถ้าผมจำไม่ผิด สาม หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ มั้งครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ จะอยู่ประมาณนี้ ถือว่าเบามากนะครับ ถือว่าเป็นล้อที่เบามาก แล้วก็ด้วยคุณภาพด้วยดีไซน์นะครับ ที่เราใส่ใจทุกรายละเอียด เพื่อให้ล้อตัวนี้ ได้ถึงมือผู้ใช้งาน และผู้ใช้งานก็ได้ใช้งานสินค้าที่มีคุณภาพจากแบรนด์ S-FIGHT ของเรานะครับ มาพูดถึงเรื่องราคากันบ้าง บางคนอาจจะไม่เชื่อครับว่าตัวนี้ล้อตัวนี้ราคาไม่เกิน สองหมื่น นะครับ กับ ขอบล้อที่เป็น curve ผ่านมาตรฐาน ยู ซี ไอ การวางผ้าการโชว์ลายผ้านะครับ ดุม ซี เอ็น ซี นะครับอลูเกรดสูง ซี่ลวด Pillar ตัวท็อปนะครับ กับลูกปืนเซรามิกมาในราคาที่บอกว่าไม่ถึงไม่เกิน สองหมื่น ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ คือถ้าเกิดเราผมมีรถดิสผมก็อยากจะไปล้อตัวนี้นะพอดียังใช้รถริมเบรกอยู่ครับเสียใจมากเลย ก็ ตัวนี้มีอะไรเสริมไหมครับทางข้างหลังครับทีมงานครับมีอะไรเสริมไหม
ตัวนี้เรื่องของการ save วัตต์นี่มี
อ่าลืมพูดไปเลยขอโทษทีนะครับตัวนี้พอได้ดีไซน์ของเจ้า ตัว curve ล้อมาแล้วนะครับลดการลดแรงเสียดทานลดแรงปะทะลมจากด้านข้างแล้วก็ยัง save วัตต์อีกด้วยนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเรา test จากทาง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 นู้นเขาเคลมมาทางโรงงานเขาบอกว่า save วัตต์ขึ้นได้อีก ก็คือไหลลื่นมากขึ้นแน่นอนในล้อตัวนี้รุ่นใหม่กับเจ้า Nova เซเว่น Curve นั่นเอง
ขอบล้อสูงเท่าไหร่คะ
อ๋อกับเจ้าตัวขอบล้อนะครับขอบล้อสูงจะเขียนไว้ว่า ห้าสิบทับสี่สิบห้า นะครับห้าสิบก็คือตรงช่วงสูงสุดของ curve นะครับจะวัดได้ห้าสิบมิลนะครับส่วนช่วงต่ำสุดของ curve เนี่ยจะวัดได้สี่สิบห้ามิล อ่ะก็จะเป็นดีไซน์ที่ เราได้ได้แรงบันดาลใจมาจากเจ้ากังหันลมที่ใช้ผลิตไฟฟ้าใหญ่ๆตัวใหญ่นะครับเราได้แรงบันดาลใจมาจากตรงนั้นพูดถึงเรื่องประกันนะครับพูดถึงเรื่อง warranty เรื่องประกันเนี่ยทาง S-Fight หรือทางบริษัทเราทาง LEGO Bike เนี่ยครับให้ไปเลยถึงยี่สิบสี่เดือนหรือสองปีนั่นเอง ก็สามารถ ใครที่ซื้อจากร้านตัวแทนก็ติดต่อทางร้านตัวแทนได้เลยใครอยากได้จัดเลยนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองกับน้ำหนักเพียง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ กรัมเรื่องดุมผมก็ลืมแจ้งไปอีกอันนึงนะครับตัวนี้ การยึดใบดิสนะครับจะเป็นแบบ center lock แล้วนะครับอ่าไม่ต้องห่วงแน่นอนเดี๋ยวนี้มีอะไร support เดี๋ยวนี้รถเริ่มข้ามไปเป็นดิสเบรกหมดแล้ว Nova เซเว่น Curve เกิดมาเพื่อทำให้คุณปั่นได้เร็วขึ้น smooth ขึ้น และ save แรงคุณได้ยิ่งขึ้นนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าให้หยุดวันนี้คงไม่หยุดนะครับวันนี้มันลื่นมากจริงครับมันลื่นมากจริง ขอขิงมาหน่อยแล้วกันครับลื่นจริงๆครับถ้าอยากรู้ว่าเจ้าวงล้อ Nova เซเว่น Curve ตัวนี้ครับปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยหมุนได้คือหมุนฟรีทิ้งไว้ได้ระยะเวลานานเท่าไหร่ไปติดต่อไอ้ไปติดตามไม่ใช่ติดต่อครับไปติดตามอีกคลิปหนึ่งได้ที่ TikTok นะครับ เดี๋ยวเราจะทำคลิปไว้ให้โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ